ผมชื่อภาษาจีนว่า杨光俊ชื่อภาษาไทยว่าอัจฉริยะครับ อาจารย์ตั้งให้ผมชื่อเล่นเป็นเก่งครับเพราะอัจฉริยะเป็นคนที่เก่งมากครับและผมเรียนที่มหาลัย ราชภัฏสวนสุนันทาครับเรียนวิชาการท่องเที่ยวตอนนี้เรียนปี 4แล้วครับ
สวัสดีค่ะยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ฉันชื่อจริงว่า张梅花ชื่อไทยว่ามาริกาค่ะ ฉันเรียน การท่องเที่ยว เรียน อยู่ มหาวิทยาลัย สวนราชภัฏสวนสุนันทาค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อเล่นแป้ง
แป้งนะคะ
ใช่
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อจริงว่า唐佳佳，ชื่อไทยว่าธนภาชื่อเล่นหวาน
พวกเราเรียนวิชาการท่องเที่ยวที่ประเทศไทย การท่องเที่ยวที่นี่ อุปสรรคการท่องเที่ยวที่นี่มันดีมากครับดีกว่าที่ประเทศจีนก็เรามาเรียนที่นี่ครับเรียนภาษาไทยด้วย ผมก็ชอบเรียนภาษาด้วยครับ
เหรอคะ
ครับ
อะไรยาก
ฉันมาเมืองไทย2 ปี2 ปีแล้ว
สงเตือนไหน
2 เดือน 2 เดือนใช่
เอาสองอ๋อเพิ่งมาเมืองไทย2 เดือน
ใช่
อ๋อเหรอ
<laughs>
แล้วก็เอาก็เข้าใจแล้วเอาแล้วหวานนะคะ
อืม ฉันชอบคนไทย คนไทยใจดีมาก
ภาษาไทยยากไหม
ยากนิดหน่อย
เหรออ๋อ เขียนยากอ่านได้เหรอพูดยาก
ครับ
พูดยาก
ยาก
ฟัง ฟังไม่ยาก
ค่ะ
แต่จริงๆเรียนนานแล้วก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับ ยัง easy กว่าประเทศไทย easy กว่าภาษาอังกฤษครับง่ายกว่าภาษาอังกฤษครับ
แล้วฝึกภาษาไทยยังไงคะ
ฝึกภาษาไทยก็อยู่ด้วยกับเพื่อนคนไทยครับก็เวลาอยู่ที่บ้านก็ดูหนังไทย ดาวน์โหลดจากอินเทอร์เน็ตแล้วก็ บางทีถ้าอ่านได้ก็อ่านหนังสือเป็นภาษาไทยด้วยครับ ฟังข่าวก็เป็นภาษาไทยฟังเพลงก็เป็นภาษาไทยครับไทยหมดฝึกอย่างนี้ครับ
อ๋อแล้วถ้าสมมติว่ามีเว็บไซต์เนี้ยอย่าง QuikPal ตัวเนี้ยค่ะ มีทั้งแลกภาษาด้วย มีข่าวด้วย มีงานด้วย มีเรื่องธุรกิจอีเวนต์ด้วย business event จะมีความคิดเห็นว่าไงคะ ชอบไหม
เพราะว่า เนี่ยจะชอบครับเพราะว่าที่นี่มีข่าวก็มีแล้วครับ ก็ได้รู้จักเพื่อนคนไทยคนจีนก็เยอะด้วยครับแล้วได้เรียนภาษาแล้วได้มีโอกาสที่รู้จักเพื่อนอยู่ที่ทั่วๆต่างๆอาจจะช่วยทำงานเยอะแยะมากครับ ผมชอบครับ
แล้วน้องสองคนว่าไงคะ
这个网站喜欢吗？
อืมชอบชอบมากค่ะอ่า 可以怎么说
ได้
ได้ รู้จักเพื่อน ได้ค่ะ แล้วเรียนภาษาไทยได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ๋อ ชอบมากฉันค่ะอ๋อ ฉันได้เรียนภาษาไทยขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว
QuikPal ยินดีต้อนรับทุกคน欢迎登录快友网，耶！
欢迎登录快友网。